สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถกระบะมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 ครับนะตอนนี้ก็ทยอยย้ายไปสุวินทวงศ์เยอะแล้วนะครับ แต่รถกระบะยังอยู่ที่นี่อยู่นะครับ ใครสนใจรถกระบะมือ 2 สักคันนะครับ คลิปนี้นะเน้นไปเลย 4 ประตูออโต้ครับ เยอะมากนะ มี manual อยู่คันหนึ่ง2คัน manual มีแค่2คันนะที่เหลือเป็นออโต้หมดเลย ใครรอนะโตโยต้านะครับรีโวนะตัว G ตัว E E Plus นะครับ หรือจะเป็นตัว High ไปเลยก็มีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้ แต่ถ้าเป็น Isuzu นะ สเปคแบบนี้ตัวหน้าใหม่ตัว 1.9 นะครับ ยกสูง 4 ประตูเนี่ย โอ้โห มีอยู่หลายคันนะ X Series มีอยู่ 2-3 คันนะครับ เดี๋ยวพาพี่ๆรับชมกันให้ได้เยอะที่สุดนะครับ คันไหนน่าสนใจผมพาพี่ๆรับชมกันทุกคันอยู่แล้ว มาเริ่มต้นคันแรกผมขอพาดูแถวนี้กันก่อนนะครับมีการจัดเรียงหน้ารถใหม่ นะครับ ขอดูเป็นคันนี้ก่อนดีกว่า นี่ทะเบียน 7296 ครับ นะคันนี้เป็นE Plus ไหมเกียร์ออโต้ E Plus ปี 18 หรือเปล่าเดี๋ยวผมขอดูสคบก่อนนะครับคันนี้ไมล์180,000นะครับไมล์180,000เป็นปี 18 จริงด้วยนะครับใครเอาสคบซะเบี้ยวเลยนะครับคันนี้ 499,000 ครับ E Plus ปี 18นะ4ประตูออโต้นะครับ E Plus เนี่ยข้อดีคืออะไรหนึ่งเลย มีกล้องถอยให้นะถ้า E เฉยๆจะไม่มีกล้องถอยนะ E Plus จะมีกล้องถอยครับ มีจอทัชสกรีนครับ และไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้ว 499 นะคันนี้ 4 ประตูออโต้ 499 ครับ รุ่น E Plus ได้สีดำนะ liner โตโยต้าครับ สภาพยังดีอยู่เลย ฟรีดาวน์คันนี้ครับ คุณจะผ่อนอยู่ประมาณ 8,500 ขอเครดิตดีนะ สกอร์ A สกอร์ B นะครับ คุณผ่อนแค่ 8,500 ครับ ได้กระบะ 4 ประตูยกสูงออโต้ไปใช้งานต่อเลยนะแจ้งนิดนึงนะ ดอกเบี้ยรถกระบะนะครับ ถ้าปี 19 ขึ้นไปนะ 19 ถึง 24 อ่ะ 4 ปีมันเริ่มต้นอยู่ 2.69 ได้นะ มันได้ rate เดียวกับรถเก๋งนะครับ แต่ถ้าเป็น cab นะครับ เพิ่มบาทหนึ่งเช่น 2.69 เป็น 3.69 อะไรประมาณนี้นะครับ จะเพิ่ม 1 บาทนะสำหรับตัว cab ครับมาดูคันต่อไป คันต่อไปเดี๋ยวพาดูคันนี้ดีกว่า นี่ ผมมีครับคันนี้ 4 ประตูคันนี้เป็น cab นะ cab นะครับ 8906 นะครับ 8906 คันนี้ 399 ครับ เป็น cab ออโต้คันนี้คุ้มเลยนะตัว Z Edition ครับ เกียร์ออโต้นะใครอยากได้รถกระบะครับ ไปทำมาหากิน ตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ตัว Z Edition นะครับ มาจัดคันนี้ได้ cab ออโต้มี Carryboy ให้ครบครับ เป็นรถหน่วยงาน รถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่า ผู้ชายขับได้ผู้หญิงขับดี ราคาถูก 399 คันนี้ฟรีดาวน์นะ คุณจะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ผ่อนประมาณ 7,000 ครับ ปี 20 ไมล์160,000มี Carryboy ให้คุณแล้วแบบนี้ นะรถสวยเลยนะ สภาพดีนะครับ มี Carryboy มี liner ให้แล้วนะครับนะก็ขนได้เนอะขนได้ทำมาหากินครับนะเอาคันนี้ไปใช้งานต่อการันตีครับว่าคุ้มค่านะเกียร์ออโต้นะครับสองคันแรกก็เกียร์ออโต้ไปแล้ว คันนี้ทะเบียน 392 ครับ มาเดี๋ยวมาดูกัน 392 จะออโต้ไหมหรือ manual นะผมขอส่องดูหน่อยเกียร์ออโต้คุณ แคปเตี้ยออโต้คันนี้ แคปเตี้ยออโต้ปีมัน 21 ไง แล้วมันก็ไมล์น้อยไมล์มันแค่ 50,000นะ52,000 คันนี้ 449,000นะคันนี้ มันจะผ่อนอยู่ตามที่บอก ประมาณ 7,000 คันนี้ผ่อนประมาณ 7,000 กว่านะ ประมาณ7,000 ไปปลายๆนะครับ แล้วคุณได้ปี 21 เกียร์ออโต้นะ ราคาอยู่ 449 เอง รถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันครับ ทะเบียน 392 เกียร์ออโต้นะครับ ปีใหม่ไป1ปี แต่ไมล์มันน้อยไง ไมล์มัน 50,000นะครับ ใครอยากได้ไมล์น้อยมาจัดคันนี้ ใครไม่ซีเรียสเรื่องไมล์ไปจัดคันข้างๆได้นะ มี Carryboy ให้ด้วย สเปคคล้ายกันนะ แต่อันนี้สังเกตปีเขานะครับ ปี 21 หน้ามันเป็นหน้าหมูป่าแล้ว อันนี้ยังเป็นหน้าหล่ออยู่หน้าเก่าปี 20 นะครับ เห็นไหมกระจังหน้าไม่เหมือนกันภายในคล้ายกันแหละนะครับ แต่ไฟเฟยเนี่ย อันนี้ดูโฉบเฉี่ยวกว่านะครับ เป็นตัว gen ใหม่กว่านะครับ เอามาดูคันต่อไป 549 ครับ ไมล์ประมาณ140,000 150,000นะ สเปคนี้มีไมล์เยอะเลยนะครับ ราคาอยู่ 539 549 นะ คันนี้ไมล์100,000ครับ 1.2e คันนี้ราคาถูกนะ เพิ่งเข้ามาใหม่ ปี 20 ไมล์100,000ล็อตใหม่ครับเพิ่งเข้า 539 ไมล์100,000อันนี้ล็อตเก่านะ ไว้ก่อนเลยกัน รอปรับราคาลง เพราะว่าอันเนี้ยไมล์มัน150,000แล้วมัน 549 ไง เหมือนกันทุกอย่างปีเดียวกัน อันนี้ถูกกว่า 10,000แล้วไมล์มันน้อยกว่าตั้ง40,000โลครับ มาจัดคันนี้ได้ 5587 ครับ Revo 2.4e เกียร์ออโต้ครับ รถหน่วยงานของรู้สึก ธนาคารการไฟฟ้านะ อันนี้การไฟฟ้าหมดสัญญาเช่าภาษี 69 เรียบร้อยครับ มี Carryboy มี cab ครับมี Carryboy 4 ประตูนะครับ นี่ เกียร์ออโต้ไมล์100,000ผ่อนอยู่ 539 คุณก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 ต้นๆนะครับ 9,000 กว่าบาท มาจัดได้เกียร์ออโต้นะ คันนี้ก็เกียร์ออโต้ครับ มาดูตัว high ไหม Prerunner คุณ นี่ก่อนไปดู X Series 3 คันเรียงนะ มาดูคันนี้กันก่อน นะครับคันนี้ 679,000 ครับ ไมล์100,000กับอีก 3,000 ปี 2020 679 ไมล์แสนกับอีก 3,000นะหน้าหมูป่าตัว high ครับ ท็อปสุดของรุ่น แอร์หลังมี push start นะครับพวงมาลัย multifunction โห ฟังก์ชันครบเลย แล้วได้ตัวท็อปสุดครับ สีขาวมุก เซ็นเซอร์หน้ามีกล้องถอยมีเซ็นเซอร์หลังมีนะครับ แล้วก็มีเนี่ยโป่งซุ้มล้อที่เขาแบบตัวแต่งเดิมโรงงานให้นะครับ ตัว high เนาะจะมีแม็กลายเท่ๆครับ 679 เครดิตดีผ่อน 7 ปี จะอยู่ประมาณ 11,000 กว่า นะ ภาษี 69 เรียบร้อยครับกุญแจ keyless นะครับ นี่มีโลโก้เนาะ Prerunner นะครับ รถสวยเลยนะคันนี้ ใครสนใจมาจัดได้ครับ ตัว high ตัวท็อปของเขาอะนะครับก็เพชรยนต์มีนะมีตัว high นะครับ อยู่ 2 คันมั้ง อีกคันนึงเป็นสีบลอนด์ นะมีสีบลอนด์มีสีขาวมุกครับ2คันสำหรับตัว high นะสนใจมาจัดได้นะแล้วก็มาดู isuzu ไหมคันนี้ isuzu คันนี้ เกียร์ออโต้นะ679ครับปี22ไมล์90,000นะครับคันนี้ปี22ไมล์90,000 679เท่ากัน นะ679เท่ากันอันนี้ได้ปีอะไรเนี่ย21นะ อันนี้ปี20นะครับ20ปลายปี20กับ22ราคาเท่ากันเลยแต่อันนี้เป็นตัวเริ่มต้นอันนี้เป็นตัวท็อป นะครับ679ครับไมล์90,000นะฟรีดาวน์ก็ผ่อนเท่ากันครับประมาณ 11,000 กว่าๆนะ4ประตูออโต้ครับยกสูงไมล์90,000นะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 11,000 กว่าๆครับชอบแบบไหนนะตัวท็อป ปีลึกกว่ากับตัวเริ่มต้นนะครับปีที่ใหม่กว่าราคาเท่ากัน ออโต้เหมือนกันนะครับฟังก์ชันข้างๆตัวมันก็เยอะกว่าอยู่แล้ว นะครับแล้วแต่คุณชอบแล้วกันนะเครื่องนะครับเป็นเครื่อง 2.4 กับ 1.9 นะครับก็ต่างค่ายนะมาดูคันต่อไป 1805 ครับกระบะครับคันนี้ เกียร์ออโต้ E Plus นะปี 18 นะครับ E Plus ไมล์140,000นะมี Carryboy ให้แล้วเกียร์ออโต้ด้วยนะ E Plus ตามที่บอกครับมีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนนะครับแล้วก็ มีไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับมี daylight ให้ 479นะถามว่าคุ้มไหมจริงๆผมมีอีกหนึ่งคันนะปีใหม่กว่านี้แต่ราคามันถูกกว่าใครสนใจทักมาเดี๋ยวผมส่งรูปให้ดูนะแต่อีกคันนึงจะไม่มี Carryboy นะครับ เป็นแคปสูงนะอันนึงมันเป็นตัว E อันนี้เป็น E plus นะ แล้วแต่ท่านชอบนะครับคันนี้คุณก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 ไหม 8-9,000 ประมาณนี้นะครับสำหรับแคปออโต้ยกสูงนะแคปออโต้ยกสูงเนี่ยมีอยู่หลายคันนะครับทักมาได้นะเดี๋ยวส่งให้ดูทีละคันมาดู X Series ครับสีดำเรียง3คัน นะมีปี21ปี22นะครับไมล์แบบไมล์น้อยไมล์เยอะมีหมดนะครับคันนี้ เดี๋ยวดูคันที่ไมล์น้อยสุดคันนี้ราคาถูกสุดก่อนดีกว่า679นะผมเล็งไว้แล้ว นะครับ คันนี้เรียงตามราคาเลยราคาต่ำสุดครับคันนี้ทะเบียน5328 X Series ครับนะรู้สึกเป็นปี21นะ 1.9 ครับตัว X Series 679 ปี21ไมล์90,000นะครับสีดำ ไมล์90,000ครับเป็นปี21จด22นะคันนี้นะครับตัวแต่งนะครับตัวแต่งแบบเดิมโรงงานล้อลายเท่ๆครับ4ประตูนะข้างหลังมีเป็น sport bar นะบางคนเรียก roll bar นะครับแบบนี้ให้เป็นตัวแต่งเดิมโรงงานสวยเลย นะ สวยเลยนะครับ liner ของ D-Max นะ นี่สภาพดีครับคันนี้679ผ่อน 11,000 กว่าๆครับได้ X Series ไปใช้งานต่อนะครับยาวๆคุ้มๆนะครับปี21จด22คันนี้มาอยู่ 98,000นะใครไม่ซีเรียสเรื่องไมล์มาจัดคันนี้ครับราคามันถูกกว่านะสีดำนะครับคันนี้ก็สีดำเหมือนกัน729ครับปี22อันนี้ก็จะใหม่กว่านิดหน่อยนะ คันนี้มาอยู่ 48,000 เหมือนกันทุกอย่างสีดำเหมือนกัน นะครับทำไมไม่เอาสีขาวมาเนาะสีขาวมานี้น่าจะไปแล้วนะครับอ่ะใครชอบสีดำมาจัดนะครับคันนี้729ผ่อนประมาณ 11,000 กว่าๆเหมือนกัน ไม่ถึง 12,000 นะ ถ้า749ถึงผ่อน 12,000 อันนี้ก็ผ่อนประมาณ 11,600 700 ประมาณนี้นะครับคันนี้ไมล์ 48,000 คันข้างๆไมล์ 98,000 ไมล์น้อยกว่า 50,000 โลครับแล้วก็ใหม่กว่าหน่อยนึงใหม่กว่าครึ่งปี อันนี้เป็น21ปลายปีจด22อันนี้22แท้ๆครับฟังก์ชันเหมือนกันทุกอย่างนะครับรุ่นเดียวกันอ่ะ X Series คันนี้ 629 679โอ้ถูกกว่า 50,000 บาทนะ ถ้าเป็นผมนะ 50,000 บาทผมเก็บเอาไว้นะ เอาไว้แต่งรถเพิ่มนะครับแล้วจัดคันนี้ก็ได้นะครับ สภาพพอกันนะ เดี๋ยวปรับสภาพให้พร้อมใช้เหมือนกัน ส่วนคันนี้ครับ ไมล์65,000นะ ปี 22.23 นะครับ 749 คันนี้ตามความคิดผมนะ คันนี้จะน่าใช้น้อยที่สุด ถ้าจะเลือกนะครับ 2 คันข้างๆ จะคุ้มค่ากว่า เพราะสภาพมันพอกันนะอ่ะใครสนใจทักมาได้ครับ 0659513374 Line @pek152 มาดูคันต่อไปครับ 4779 599 หุ้นไมล์90,000 1.2 Entry นะครับ เกียร์ออโต้นะคันนี้ปี 2020 ไมล์อยู่ 90,000 ออโต้ 4 ประตูตัว Entry ครับนะ599 ก็ผ่อนประมาณ 11,000นะได้ปีแบบปีมันใหม่เนาะปีมัน20นะครับไมล์90,000นะครับ599 เกียร์ออโต้นะใครสนใจมาจัดได้คันนี้ครับผ่อนหมื่นเดียวนะได้ตัวหน้าใหม่แล้วนะครับอ่ะคันต่อไปครับ D-Max 589 ครับ คันนี้ปี 20 ไมล์80,000 1.9 Z 4 ประตู เดี๋ยวขอดูเกียร์ก่อน นี่เกียร์กระปุกที่บอกไปเกียร์กระปุกมีอยู่ 2 คันเองนะ4ประตู คันนี้ 589 ปี 20 ไมล์80,000 ครับ 1.9 Z เกียร์กระปุกนะวัยรุ่น D-Max มาจัดได้นะ สีขาวมุกครับ รถสวยอีกหนึ่งคัน คันนี้ล่ะ คันนี้เกียร์ออโต้แน่นอนนะครับ 729 ปี 22 ไมล์50,000 1.9 Z SP SP นะครับ ตัวรองท็อปป้ายแดงออกมาล้านหนึ่งนะครับ ใครสนใจมาจัดได้สังเกตล้อล้อลายเท่มากนะ SP นะครับ แล้วก็ด้านหน้าอะไรต่างๆเนาะตกแต่งได้สวยครับ ภายในก็ฟังก์ชันครบอ่ะนะ ราคาก็7เนาะ7ต้น 729 นะครับ ไมล์อยู่ 50,000 ปี 22 ครับ ตัว 1.9 SP นะครับ สนใจมาจัดได้ มาดูคันต่อไปครับ คันนี้ 529 ปี 19 ไมล์70,000 1.4 E ขออภัย 2.4 E นะครับ 2.4 E 529 ปี 19 ไมล์70,000นะทะเบียน 5808 นะครับ ไมล์70,000 มีนะครับ ไมล์หลักหมื่นมีนะ ไมล์หลักแสนต้นอะไรต่างๆ ก็มีนะครับ พวก D-Max ผมมีไมล์แบบหมื่นกว่าก็มีนะ แต่ถ้าคุณอยากได้แบบเนี่ยสเปคประมาณเนี่ยผมมีไมล์แบบ 6-7 พันก็มีนะครับมาดูคันต่อไปนะคันนี้ครับ 599 ครับ ปี 20 ไมล์101,000 1.9 Z เกียร์ออโต้นะอันนี้เกียร์ออโต้มีแคลรี่บอยนะครับราคาอยู่เนี่ย599นะครับ599 ปี 20 แล้วมีปี 21 ด้วยนะมีปี 21 เหมือนกันนะสเปคนี้นะ Isuzu 1.9 สีบลอนด์เกียร์ออโต้เนี่ยนะผู้ชายขับได้ผู้หญิงขับดีครับ สนใจรุ่นไหนแบบไหนมาจัดได้นะครับ 0659513374 ตัวเตี้ยนะผมมีไมล์7,000 นะครับ ปี 24นะเกียร์ manual ไมล์7,000 ก็มีนะครับหารถกระบะมือ 2 สักคันนะครับ มาจัดได้เลยที่เพชรยนต์ครับ มีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้เยอะ อันนี้แค่บางส่วนนะเดี๋ยวจะมีเอาไปเติมที่สุวินทวงศ์ด้วยนะอันนี้ผมอยู่ที่เสรีไทย 68 อยู่ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ หารถกระบะมือ 2 สักคันครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยนะครับ ดอกเบี้ยต่ำครับ 4 ประตูเริ่มต้น 2.69 มีนะครับ ถ้าเป็นแคปก็เริ่มต้นเนี่ยแคปแบบเนี้ยเริ่มต้น 3.69 มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านครับ ทุกคันนะครับ ตรวจรถให้ 215 จุดโดยชิค ตรวจเสร็จนะครับ จะออกเอกสารการันตีคุณภาพรถให้ ดังนั้นคุณไว้วางใจได้สบายใจได้ครับ หารถมือสองสักคันมาที่เพชรยนต์ได้เลยนะครับดอกเบี้ยต่ำจัดไฟแนนซ์หนึ่งบ้านฟรีดาวน์ได้ทุกคัน วันนี้ประมาณนี้ดีกว่าก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ อัปเดตรถกระบะสวยๆแบบนี้ที่เพชรยนต์ วันนี้ขอตัวก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ